หากว่าไม่ได้ซื้อตั๋วมาล่วงหน้านะคะ สามารถซื้อตั๋วเข้ากู้กงได้ที่จุดไหนนะคะ ไปดูด้วยกันค่ะ หากไม่ได้จองตั๋วเข้ากู้กงไว้ล่วงหน้านะคะ เมื่อมาถึงหน้าทางเข้าก่อนจะถึงจุดตรวจบัตรนี้นะคะ หมุนมาทางซ้ายนี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือจุดขายตั๋วที่จะมีตั๋วส่วนหนึ่งขายในวันนั้นๆ แต่ต้องมาช่วงเช้าก่อนเที่ยงนะคะ ถึงจะชัวร์ว่ามีตั๋วแน่ๆ และฝั่งนี้เป็นทางเข้าฝั่งเทียนอันเหมินจะต้องจองเทียนอันเหมินก่อนถึงจะเข้ามาทางฝั่งนี้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้จองเข้าเทียนอันเหมินมาเพราะว่าจองล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วเปลี่ยนแผนกระทันหัน เข้าประตูนี้ค่ะ ประตูนี้เนี่ย เดี๋ยวจอยขึ้นสถานีรถไฟฟ้าไปให้ เดินอ้อมไกลหน่อย แต่ว่าก็เข้ามาได้เช่นกันนะคะ นี่นะ ถ้าไม่จองคิวเข้าเทียนอันเหมินเข้าประตูนี้นะคะ แล้วก็เดินผ่านที่ตรวจบัตรก่อนนะ เพื่อมาซื้อตั๋วตรงจุดนี้นะ แต่ถ้าคนจองเข้าเทียนอันเหมินได้ มาทางนี้นะคะ แล้วก็ ตรงมาเลยนะ อยู่ทางซ้ายมือของที่ตรวจตั๋วนะ อยู่ตรงนี้นะคะ ติดต่อช่องไหนใช่ไหมอ่ะ นี่นะ เดี๋ยวไปดูให้ใกล้ๆแล้วนี่นะคะ เห็นช่องที่มีคนยืนอยู่คนเดียวตรงนั้นไหม สองคน นี่ช่องนี้นะคะ เดินเข้าไปซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะคะ เอาล่ะตอนนี้ ขอเข้ากู้กงก่อนนะทุกคน พอออกจากรถไฟฟ้าเทียนอันเหมินตรงนะคะ เราเดินมาที่สะพานนี้ทุกคน แล้วเดินตรงไปผ่านตรวจความปลอดภัยเพื่อไปกู้กงนะ จะมีเขียนไว้นะว่าไปกู้กง แล้วก็จะเดินวนไปเลยนะ ตรงนี้สวยค่ะ เดินชมหูท่งมาเรื่อยๆถึงสี่แยกนี้นะคะ ก็จะเลี้ยวมาทางนี้ค่ะ นี่เป็นทางไปเข้ากู้กงนะคะ อืมจะมาเสี่ยงหน้างานก็มาแต่เช้าก็อาจจะได้บ้าง แต่ก็เป็นช่วงที่ตั๋วก็หมดค่อนข้างไวเหมือนกันโหด้านนี้สวย พอเห็นประตูนี้นะคะ เราก็จะตรงไปทางนี้นะ แล้วเราก็สุดทางเลี้ยวขวาเพื่อเข้านะคะ เดินมาไกลมากจากตรงนู้นนะ เพิ่งจะใกล้ทางเข้า อืม ลายสวยมากเลยอะ อ่ะ สำหรับคนที่ชอบดู ลายหลังคาเหมือนกันนะคะ โอ้ สวยจังเลย